เนี่ย กว่าจะขายได้แต่ละใบ ต้องหาลูกค้าให้กองสลาก คนซื้อคุณป้าวุ่นวายไหมคะ คุณป้าบอกพูดเลยเนี่ย
เฮงซวย
เออเน็ตก็ไม่เสถียร คุณป้าบอกแปดสิบบาทก็ขายถ้าเขาขายเกินก็แจ้งจับไปเลย อันนี้จะซื้อสักใบเนี่ยต้องมาให้เขาต้องเป็นเพื่อนกับกองสลากจำเป็นด้วยเหรอถูกไหม
ใช่ไปเป็นเพื่อนมันทำไม
เออเป็นเพื่อนมันทำไมพูดมันดังๆมันถึงจะได้รู้
ทำไม
เออ
มันยุ่งยาก
เนี่ยเห็นไหม
รัฐบาลเฮงซวยเนี่ย
เออด่ามันไปเลย ใช่มันจะได้รู้
เสร็จแล้วเนาะ
โอเคค่ะคุณแม่ขอให้โชคดีนะคะ ไม่รู้ทำยังไงไม่ทำก็ไม่ได้
หกสามสอง แกนใดบ่ฮอด
เนี่ย ดูเถอะ แสนยากแสนเย็น ขายก็ถูกแต่ลูกค้าก็ไม่อยากจะสแกน
ของข้องใจค่ะ แชร์ข้อมูล
ต้องอธิบายให้เขาฟัง